สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเด้อมื้อนี้พบพ้อกับผมอีกแล้วเซลจากคนเก่าคนเดิมนั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านงามๆนะครับเป็นบ้านสไตล์อังกฤษเลยครับพี่น้องเด้อมีที่เดียวในอำเภอปลวกแดงนะครับผมมี สอง แบบให้พี่น้องได้เลือกกันได้ครับ แบบที่ หนึ่งก็สิเป็นทาวน์โฮมแบบที่ สอง ก็สิเป็นบ้านแฝดเด้อพี่น้องเด้อบ้านแฝดโครงการนี้ก็สิเป็นสไตล์บ้านเดี่ยวครับพี่น้องอ่ะอยากฮู้แล้วแม่นบ่ครับว่าโครงการนี้อยู่ไสนะครับผมสิบอกพิกัดเด้อพี่น้องเด้อโครงการนี้นะครับชื่อโครงการศศิรินทร์นะครับตั้งอยู่มาบยางพรซอย หกครับตรงข้ามกับวัดมาบเตยเลยครับพี่น้องอยู่ห่างจากถนนหลักเพียงห้าร้อยเมตรนะครับพี่น้องบอกเลยว่าบ่ไกลเลยครับพื้นที่อำนวยความสะดวกครับพี่น้องอยู่ใกล้สถานที่ราชการต่างๆนะครับพี่น้องอยู่ใกล้อบตมาบยางพรเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับพี่น้องและที่สำคัญอยู่ห่างจากวัดมาบเตยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับและก็อยู่ใกล้โรงเรียนมาบยางพรเพียงหนึ่งกิโลเท่านั้นครับพี่น้องอำนวยความสะดวกมากๆครับมองนี่ครับอ่ะอยู่ใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะครับบอกว่าสิเป็นนิคมสยามอีเทิร์นนะครับนิคมอีเทิร์นซีบอร์ดและก็นิคมอมตะซิตี้ฟังก์ชันภายในตัวบ้านของเพิ่นก็สิมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งหม่องจอดรถนะครับพี่น้องเด้อและที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับนี่ก็สิเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับเด้อทางโครงการของเพิ่นนะครับก็สิได้แถมฟรี built-in ไว้ให้นะครับแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ชุดเครื่องนอนโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนเด้อพี่น้องเด้อฉากกั้นบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่ามาเบิ่งตู้เสื้อผ้าพี่น้องอันนี้ตู้เสื้อผ้าทางโครงการของเพิ่นก็สิได้ built-in ไว้ให้แบบนี้งามๆเด้อครับพี่น้องเจ้าของโครงการเพิ่นก็ใจดีขนาดเด้อครับพี่น้องบอกเลยว่าของแถมจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับพี่น้องและที่สำคัญทางโครงการของเพิ่นก็จะได้มีการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวต่อเติมหลังบ้านไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับพี่น้องอ่ะพี่น้องถามเข้ามาว่าบ้านหลังนี้แพงบ่ว่าซั่นอ่ะผมสิบอกเด้อครับเด้อบ้านหลังนี้บ่แพงครับพี่น้องผ่อนเริ่มต้นเพียงห้าใบเท่าเท่านั้นครับพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมอ่าคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้มีอย่างแน่มาฟังกันเลยครับสำหรับพนักงานบริษัทนะครับอ่าจะต้องมีสลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนและก็มี statement ย้อนหลังหกเดือนและก็ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนด้วยนะครับบอกเลยครับว่าไม่ยากแน่นอนนะครับผมอ่าเซลแจ็คช่วยดันเคสสุดๆเลยนะครับผมอ่าซื้อบ้านกับผมนะครับบ่ต้องย่านว่าสิบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่น้องเด้อผมขายบ้านตามราคาที่โครงการได้กำหนดไว้นะครับอ่าแล้วก็ดูแลหลังการขายแล้วก็เน้นเรื่องการบริการนะครับผมแนะนำชี้ช่องทางให้ลูกค้าเฮ็ดจังไดที่สิสามารถกู้บ้านได้ง่ายๆนะครับผมอ่าถ้าผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเด้อเซลแจ็คยินดีให้บริการทุกท่านครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ